สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่พศทุกคนนะครับผมต๋องไข่สะเทือนครับวันนี้เรามาดังกันสามประเทศเลยนะครับฝั่งนู้นจะเป็นประเทศลาวนะครับผมสปปลาวนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็น พม่านะครับผมฝั่งนี้เราเปิดอยู่ที่เมืองไทยนะครับผมวันนี้เรามาจัดโปรนะครับ หกพันเก้าร้อย บาทเราไม่ขายนะครับเราให้อีกยี่สิบชุดนะครับตัวนี้เอาไปเลยนะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับเสียงสุดยอดนะครับ เคลื่อนที่ได้นะครับผมเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับให้อีกยี่สิบชุดนะครับ
ชอบเวลาเธอยิ้มรู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตา ฉันเขินจริงๆ เธอทำให้ใครคนหนึ่งหลงรักเธอ ขอถามตรงตรงเลยขอจีบเธอได้ไหม แต่เธอไม่ว่าอะไรก็ยิ้มให้กันสักนิดนึงนะในโปรดจะเพิ่งมองผ่านไม่สนคนอื่น เพราะใจถึงใจของคนคนนี้มันยกให้เธอเป็นที่หนึ่งเฮ้เฮ้ชอบจริงๆเธอเอ้ยรักจริงๆล่ะเอ้ยเธออุตส่าห์อุตส่าห์เว้าฉันไว้ ชอบจริงๆเธอเอ้ยรักจริงๆสาวเอ้ยต้องพูดความเพื่อเธอจึงเข้าใจ ขอบคุณมาลายน้ำใจจาก พี่เสื้อลายด้านหน้าเวทีด้วยนะครับผม
เนี่ยโทรเข้ามานะครับศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่ผมต๋องไข่สะเทือนนะครับอยู่กับทีมงานพี่พศนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นเนาะที่เราเอามารีวิวขายกันนะครับขอบคุณครับ
คนสวย ธรรมดาไม่ได้แล้วแบบนี้ขอสามชาโยกกันหน่อยเว้ยอย่าไป ขอทำตรงเฮ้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 
หิวเดินเลยจ้า
เฮ้ชอบที่เธอเป็นเธอชอบที่เราเธอยิ้ม รู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตา ฉันเขินจริงจริง เธอทำให้ใครคนหนึ่งหลงรักเธอ อะขอถามตรงตรงเลยขอจีบเธอได้ไหม
เต้นพร้อม
เธอไม่ว่าอะไรก็ยิ้มให้กันสักนิดนึงนะในโปรดจะเพิ่งมอง
โทรเข้ามานะครับศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่นะครับเคลื่อนย้ายได้นะครับตัวนี้นะครับโอเคขอบคุณครับให้อีกยี่สิบชุดนะครับ